บ้านฉู่ฉี่ ตำบลบางจะเกร็ง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม มีลักษณะภูมิประเทศที่ติดชายฝั่งทะเล ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน กว่า 170 หลังคาเรือน และหนึ่งในนั้นคืออาชีพประมงอวนลอยปูม้า
ถ้าเริ่มแรกหมู่บ้านเรานะจะใช้แล้วจาน มันจะเป็นลวดกลมๆใช่ไหมแล้วก็มันเป็นก็ถักอวนเราก็ถักอวนใช่ไหมแล้วมันจะเป็นสามขาขึ้นมาแล้วก็ เนี่ยไออุปกรณ์แล้วจานมันก็จะเป็นขาแบบเนี้ยแล้วมันก็จะมีงอลงมาคือสำหรับเกี่ยวเหยื่อแต่มันจะขามจะเตี้ยกว่านี้ ไอ้นี่สำหรับเราสุ่มกุ้ง ใช่ไหมเนี่ย ก็พัฒนากันไปเรื่อยแต่อวนปูนี่เรามาทำทีหลังพวก บ้านแหลมบางกระบูน พวกปากมาบ บ้านแหลมบางกระบูนเนี่ยก็จะทำก่อนแต่เขาจะเป็น อวนแบบนี้อวนปูเหมือนกันแต่เขาจะเป็นห่วงเขาไม่ใช่ตะกั่ว เขาห่วงเขาจะประมาณเงี้ยเป็นเหล็กกันนะเนี่ยเหล็กก็ขอบประมาณนี้แหละ เหล็กเท่าเนี้ยแล้วก็เนี่ยใหญ่ประมาณเนี้ยงั้นเราปล่อยยาก แล้วตอนหลังก็มาพัฒนาเป็นตะกั่ว ก็ มันก็ได้ดีไงพอ นี้พอมาตกมาถึงรุ่นอวนปูแล้วเนี่ยมันจะได้ดีกว่า ฝ่าไอ้ แล้วจานที่เราใช้ใช่ไหมเพราะแล้วจานเราต้องใช้กำลังเราพายอ่ะใช่ไหมแล้วนี่ก็เริ่มมีเครื่องมีอะไรเข้ามา อวน ต่างกันถ้าเป็นแล้วจานแล้วจานเนี่ยเราก็จะปล่อยเป็นวงกลมใช่ไหมเราปล่อยเป็นวงกลม มันจะมีไอ้ทุ่นลูกโป่งนะ แล้วมีเชือกไงเราก็จะปล่อยเวียงไปพอหลุดเรือไปแล้วเราก็เวียงอีกครั้งอีกจานหนึ่งหลุดเรือไปแล้วเราก็เวียงอีกจานอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ ส่วนมากถ้าเราพายเนี่ยแล้วจานเนี่ยเราจะพายไม่หยุด คือหยุดก็คือว่าถ้าเราหยุดพายก็คือว่าเราวิทน้ำเรือ เพราะถ้าเรา กู้ช้า ปูก็จะกินเหยื่อหมด เพราะ
มันต้องใส่เหยื่อด้วย
ใส่เหยื่อแต่ ปูสมัยนั้นเยอะมากเมื่อสมัย40 กว่าปีที่แล้วนะเยอะมาก เพราะลุงก็นะทีแรกลุงก็ออกแล้วจานก่อนแล้วมานั่นก็ค่อยๆมาทำอวนปู ช่วงที่ได้ปูมาก ก็จะเป็นช่วงหน้าลมบ่ายลมไอ้ตันก็จะเป็นช่วงกุมภามีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้จะเป็นช่วงไอ้ตัน ลมเข้านะช่วงนั้นจะได้มาก แต่ถ้ามาไอ้ช่วงที่ปูได้น้อยก็เนี่ยจะเป็นช่วงนี้แหละ เนี่ยช่วงเป็นลมว่าวก็จะเป็น กันยาสิงหากันยาตุลาอะไรเนี่ย
ผูกต่อกันแล้วแต่เราจะเอากี่หงกี่ห่อ เนี่ย สมมตินี่10 ห่อเราก็ต้องต่อกัน ลักษณะเนี้ย ซ้อนวางข้างเรือแล้วก็ผูกธง เอาอวนวางแคมเรือข้างเรือแล้วก็วิ่งเครื่องปล่อยค่อยๆจับมันวางไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ทิ้งธงทิ้งทุ่น ลักษณะของมันวางว่าเราไปดูจุดที่ว่าเราได้วันนี้เราได้ตรงเนี้ย เราไปถึงที่ที่เราจะวางเราก็ มันมีข้อเกษตรอยู่แล้วเราก็วางตามจุดที่เราจะวาง แล้วแต่ความยาวเราจะเอากี่ห่อก็ได้ ไม่กี่ห่อก็ได้แล้วแต่เรา บางทีปู ยาวก็ต่อทีเดียว10 ห่อ 10 ห่อก็ทิ้งธงทิ้งทุ่น เดี๋ยวไปเอาเรือลงต้องไปเยี่ยมชมกันหน่อย
อุปกรณ์สำคัญของการทำประมงปูม้า คือ อวน จากการใช้อวนในการทำประมงนี้เอง จึงทำให้เกิดอาชีพอีกอาชีพหนึ่งคือ อาชีพรับจ้างมาดอวน
อ๋อคิดเป็นท่อนตั้งแต่50 บาทจนตอนนี้75 บาท ท่อน เป็นท่อนเขาจะเอาแบบไหนถ้าอวนปลามันจะไม่ได้แบบนี้นะ แต่ราคามันก็จะแพงกว่า ตัวหนึ่งก็อยู่ตกอยู่ประมาณ250 300 400แล้วถ้าเป็นปลาแป๊ะกลางตาเล็กๆกันนะ มันก็อยู่มาก่อนจาก500ตอนนี้มัน600แล้วอะ ถ้าเป็นปลาแป๊ะไอ้แป๊ะกังอะอวนแป๊ะกังหรือจะเป็นอวนปลาน่ะเขาจะนับตา แล้วก็วัดระยะความยาวของแต่ละเปาะเนี่ย แต่ละช่วงเนี่ย น้าถึงเลยว่าน้าถึงบางครั้งว่าถ้าเกี่ยวไม้เนี่ยจะต้องมีสัญลักษณ์ไว้ว่าแต่ละคนเขาจะเอากี่เซนจากหัวมาจากตรงเนี้ยมามีกี่เซน แล้วตาก็จะต้องนับราคามันถึงจะแพงกว่าอวนปูอวนปูนี่เราใช้กะเอาด้วยสายตาไง ถ้าอวนปลาอยู่ที่เจ้าของค่ะเจ้าของเขาจะสั่งว่า9 ตา10 นิ้ว10 เซนแล้วแต่ อวนปู วิธีการมาดคือ ให้หินเนี่ยให้ซีกหินเนี่ย มันยาวกว่าซีกกระสง ซีกกระสงที่จะต้องติดอีกข้างหนึ่ง มันจะต้องยาวกว่าไม่ว่าจะอวนอะไรก็แล้วแต่จะเป็นอวนปลาอวนอะไรก็ตาม ช่วงหินเนี่ยจะต้องให้ยาวกว่าเวลาไปขึงท่อนบนน่ะ ช่วงหินจะต้องหย่อน ไว้ หย่อนแต่ว่ามันต้องดูระยะ ไงว่า หย่อนมากก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันก็จะเป็น มันก็จะไม่ได้ คัดน่ะ เพราะพวกสวะพวกเศษอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดและอีกอย่างบางทีบางครั้งอ่ะมันก็จะตีเกลียว ถ้ามัน หินสั้นฝ่าหินสั้นฝ่ากระสง จะเฟ้นเก่งคือว่ามันจะเป็นเกลียวอ่ะ แล้วตานี่เราก็จะกะดูแล้วแต่ว่าถ้ามันจะถี่มากไปเนี่ย ถ้ามันจะถี่มากอย่างถ้ามันถี่มากเงี้ย นี่มันจะห่างใช่ป่ะตามันก็จะฟางออกแต่ถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตาที่ว่าตีบลงหน่อย การใช้งานน่ะมันก็จะมีเวลามันขาดเนี่ยมันจะมีเนื้อช่วย แต่ถ้าเราตึงเป๊ะไปอย่างนี้เลยเนี่ยถ้ามันขาดปุ๊บหรือว่าไปโดนปูโดนเกี่ยวตอเนี่ยนะ มันจะไม่มีตัวเนื้อช่วยไง การอายุการใช้งานของมันก็จะเร็วขึ้น คือมันไม่ได้ช่วยอะไร เปลี่ยนเร็วอะคือว่าถ้าตามันห่างไปมันก็จะเปลี่ยนอวนเร็วเปลี่ยนเนื้อเร็ว แต่ถ้าทีอย่างเงี้ยถึงจะขาดยังไงเนี่ย มันก็ยังตีบเข้ามาช่วยกันไง แต่ถ้าห่างอย่างนี้ไปเลยแหกไปอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเวลามันขาดปุ๊บมันก็จะไปเลยไม่มีเนื้อที่ว่าจะเอามาห้อยช่วยไม่มีเนื้อตีบเข้ามาช่วยอายุการใช้งานมันจะต่างกันแต่มันก็อยู่ที่คนใช้อ่ะเขาจะชอบใช้แบบไหน มันอยู่ที่เจ้าของเขานะ ว่า ถ้าเขาไปโดนเรือหรือว่าไปเกี่ยวต่อใต้น้ำอะนะ ตรงนี้มันก็อยู่ที่เจ้าของเขาใช้แล้วก็อยู่ที่สถานที่แต่ละที่ที่เขาปล่อย เอาจริงๆอะนะ ถ้าเมื่อก่อนนี้เราอายุไม่มากอะนะนั่งได้ทั้งวันอะนะมันก็ได้อยู่อะ มันอยู่ที่เรานั่งทน พอเรานั่งทนมันก็จะได้เนื้อมันเราไม่ต้องมาลุกขึ้นลุกลงไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไวอ่ะมันก็จะได้เยอะ มันอยู่ที่เจ้าของเขาซื้อนะ
เขาซื้อมาให้
เขาซื้อมาให้ทั้งหมดเราทำให้เขาอย่างเดียว แล้วเราก็เราทำให้เขาอย่างเดียวเราก็ กะดู
แล้ว อุปกรณ์นี่จะมีอะไรบ้างอะคะ
ก็มีเชือกมีตะกั่วแล้วก็มีกระส่งอะไรเงี้ยกระส่งอะไรเงี้ย กระส่งเงี้ยที่ไว้ขึงท่อนบน เมื่อก่อนเขาจะใช้เป็นแบบนี้ เมื่อก่อนเขาจะใช้เป็นแบบนี้เมื่อก่อนเขาจะใช้เป็นแบบนี้ แต่ทีนี้ว่าแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้ต้นทุนมันสูงกว่าแบบนี้ เนี่ยมันสูงฝ่าไงแล้วเวลา ใช้อ่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนั้นไปเพราะว่าแบบนี้เวลาใช้ให้นานยังไงอ่ะมันก็ไม่ยุบอ่ะ คล้ายๆว่ามันก็เป็นของมันอย่างเงี้ยแล้วอยู่ที่เราตัดแต่อันเนี้ยถ้าเราใช้ไปนานๆเข้าอ่ะมันจะเกิดอาการยุบตัว เห็นปะ มันจะยุบ พอใช้ไปนานๆเนี่ย มันจะยุบ มันจะนั่นไง มันจะไม่เสมอ เหมือนอย่างที่เดิมๆอ่ะเนี่ยที่เดิมๆเนี่ยมันเห็นไหม
แล้วถ้าแบบพอมันยุบเราต้องเปลี่ยนใหม่เลยไหมคะ
ถามว่ายุบต้องเปลี่ยนไหม ส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนนะ คือว่ามันไม่ทันได้เปลี่ยนหรอก อวน
มันก็ใช้ได้ปกติ
มันก็ใช้ได้ปกติ แต่ทีนี้ว่ามันก็ไม่ทันได้เปลี่ยน คือว่าการลงทุนของอวนเนี่ย มันก็จะหมุนเวียนอยู่เรื่อยอ่ะ เพราะว่าเราทำไปตรงเนี้ย เราทำไปตรงเนี้ย มันก็จะไม่อยู่แบบนี้หรอก บางทีเขาก็ โดนตอมั่ง ตัดต่อมั่ง อะไรอย่าง มันไม่ได้ยาวเท่าเดิมอ่ะ ก่อนเขาใส่สาม ก่อนเขาใส่สามนะ เดี๋ยวนี้ ถ้าเราเขาใส่สาม แต่เดี๋ยวนี้ว่าถ้าไปเจอที่รกๆอ่ะ มันก็จะเป็นห่อใหญ่ ยกกันไม่ค่อยไหว ก็เลย พัฒนามาให้เหลือสอง มันจะทำงานสะดวกขึ้นไง ถ้ามีให้เราเราก็มาทั้งปีนะ ใครจ้างอ่ะ แล้วมันก็อยู่ที่มันขึ้นอยู่กับเจ้าของอ่ะ ก็เป็นอาชีพที่เราต้องทำอ่ะ คือเราทำได้ไง แต่ถามว่าถ้าเขาไม่ เขาจ้าง แบบเจ้าของเขาจ้างอะนะ ยอมเสียค่าจ้างเราอย่างเงี้ย กับการที่เขาไม่ต้องหยุด มาทำเอง เขาออกได้ทุกวันอ่ะ เขาจะได้มากกว่าไง
ซื้อนาโจเอ้ยซื้อนาจุ๋มกับน้ามืดสองลำได้มาแล้วก็ขายหน้าร้านขายหน้าร้านแล้วก็ส่งตลาดแม่กลองด้วยที่เหลือตัวเล็กทูโพกเราก็แกะเนื้อส่งตลาด แม่แล้วแม่ค้าก็มารับเรา แล้วก็มีแกะกล่องแกะใส่กล่องให้ลูกค้าสั่งกล่อง ใส่กล่องแล้วก็ส่งเป็นกล่องให้ลูกค้า
ต่างกันมากไหมคะ
มาก เมื่อก่อนทำเมื่อ8 ปีที่แล้วตอนทำ โลละ150เราขายอะนะขายคนกินนะกิโลละ150ถึง300แต่ตอนนี้จากกิโลละ150เพิ่มเป็น250ถึง450นะปัจจุบันนี้นะ โอเค ปูมันหายาก ถ้าเมื่อก่อนเนี้ย8 ปีที่แล้วอ่ะปูวันหนึ่งได้อย่างน้อย30-40 โลต่อวัน มากสุดถึง200 โล ต่อลำนะ หลังจากนั้นมาแล้วปูก็เริ่มได้น้อยน้อยลง วันละ10 กว่าโล5-6 โล ณ ปัจจุบันนี้3 โลก็ยังมีเลย
อ๋อที่บ้านออกเองลูก
ค่ะแล้วเรารับมากิโลเท่าไหร่
ถ้าป้ารับส่วนมากจะตกประมาณ200กว่าบาท
เราแล้วเราเอามาขายยังไงคะ
ป้าขายกิโลละ450บาท เพราะว่าปูอ่ะถ้ามันต้มแล้วมันจะเบาลูก ถ้าเป็นปูสดอ่ะต้มแล้วมันจะหายไป2 ขีดโลนึงมันจะเหลือแค่8 ขีดแต่อย่างนี้ขายกิโลละ450นี่เราจะได้เต็มโล ก็แต่ก่อนก็ดีกว่านี้นะ ตอนที่ยังไม่จัดระเบียบอ่ะเมื่อก่อนนี้ดีมากป้าขายวันหนึ่งเป็น100 โล แกะไม่ทันเลย แต่ตอนนี้พอจัดระเบียบแล้วร้านค้ามันมาอยู่ติดๆกันมันเยอะไงแล้วมันก็ขายคือขายตัดราคากัน ก็ไม่ได้ขายไม่ได้เหมือนแต่ก่อน ไม่ดีเท่าที่ควร
แล้วราคาปูต่างกันมากไหมคะเมื่อก่อน
เมื่อก่อนมันจะไม่แพงเท่านี้เมื่อก่อนที่ป้าขายเนี่ยจะตกประมาณกิโลละ350 บาทเท่านั้น แต่ว่าขายดีดีขายดีกว่านี้เยอะแยะ
ตอนนี้ราคา
ตอนนี้ป้าขายอยู่450ถึง500ถ้าตัวใหญ่นะ แต่ว่ามันจะดีช่วงแค่เสาร์อาทิตย์
วันหนึ่งเนี่ยขายได้เยอะไหมคะ
บางวันเหรอบางวันถ้าวันธรรมดาก็จะได้ประมาณ7,000ถึง8,000 บาท
และ
เต็มที่ก็ถ้าเต็มที่นะแต่ถ้าขาประจำมาเยอะๆก็ได้เยอะถ้าขาประจำมาน้อยก็จะได้ประมาณ4-5,000 บาท เทศกาล
ถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยวันหนึ่งเราได้ประมาณเท่าไหร่
20,000 กว่าบาท
20,000กว่าบาทนี่ เป็นถ้าเราตีเป็นกิโลของปูมันอยู่ประมาณกี่กิโล
ประมาณตกประมาณ50 50 50กว่า
อันนี้คือปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วถ้าเมื่อก่อนช่วงที่ขายดีๆเลยอะค่ะวันหนึ่ง
ป้าได้วัน30,000กว่าบาท
ส่งตลาด ส่งยายขวัญ ถ้า10 โล ปูตัว เราแกะเนื้อก้อนถ้าเป็นปูใหญ่ปูแน่นเราได้เนื้อก้อนโลนึง ก็เราก็ตีสัก1,300เนื้อแหลกกับเนื้อกล้าม โลครึ่ง โลละสี่เอ้ยโลละ300 350แต่เราก็ตี300มันก็ไม่แน่นอนแล้วแต่ปูได้มากได้น้อย บางวันก็ได้น้อย 7-8 โล10 โลมีเมื่อวานได้มา15 โล ก็ ยังไงอ่ะ เขาจะได้เอาไปขยายพันธุ์ไง ถ้าเป็นปูไข่ที่เขามาเอาอะนะ มันจะไปสลัดไข่เป็นตัว
ปูใช่ไหมเราก็ต้องการที่จะได้ปูกลับมาเยอะๆเวลาเราออกไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่าที่นี่มี เขาเรียกอะไรอะธนาคารปูม้าเราทำอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเรามีเราก็ให้เขามันก็ไม่เสียหายอะไรใช่ปะ ใช่อย่างวันหนึ่ง2 โล3 โลเราถ้ามันเป็นเราก็ให้ได้อยู่แล้ว เราเพราะเราก็ต้องอนุรักษ์เราไว้ใช่ไหมเราทำอาชีพนี้อยู่ถ้าเราไม่อนุรักษ์แล้วใครจะทำอะ
จากความต้องการของผู้บริโภคปูม้าเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับทรัพยากรปูม้าในธรรมชาติลดลงอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นที่มาของธนาคารปูม้า เพื่ออนุรักษ์และเพิ่มจำนวนประชากรปูม้า ธนาคารปูม้าคือ ที่รับฝากหรือรับบริจาคแม่ปู ที่ตั้งท้องมีไข่นอกกระดองของชาวประมงในชุมชน เพื่อมาพักเลี้ยงชั่วคราว รอให้แม่ปูเขี่ยไข่ โดยระยะเขี่ยไข่ และพักเลี้ยงนั้น ขึ้นอยู่กับสีของไข่นอกกระดองของแม่ปู
เพิ่มพอปูเล็กเนี่ยติดอวนมาที่น้ำมืดเก็บอวนมาเนี่ยมีปูเล็กทุกวันเลยนะปูตัวน้อยๆอ่ะ ใช่มีทุกวันเลยอ่ะ ที่คิดว่า มันออกไปอ่ะมันปล่อยไข่ปล่อยไข่ไปมันก็มีรอดมั่งไม่รอดมั่งแต่มันน่าจะรอดเยอะแหละเพราะว่ามีปูเล็กเยอะอะที่ติดอวนมาเยอะเยอะมาก คือที่ปล่อยลูกปูใช่ไหมเปิดประโยชน์ดิเราออกไปใช่ไหมเราก็จะได้มา เราก็ต้องมีปูให้ลูกค้าให้ลูกค้าอยากได้ปูอะถ้าเราออกไปอย่างเงี้ยเราปล่อยไปผลผลิตมันก็ต้องกลับมาหาเราใช่ไหม ใช่
บ้านฉู่ฉี่ เป็นหมู่บ้านชาวประมงที่มีความหลากหลาย และประมงปูม้าคือหนึ่งในอาชีพ ของที่นี่ บ้านฉู่ฉี่มีกระบวนการทำประมงแบบครบวงจรตั้งแต่การจับ การแปรรูป จัดจำหน่าย แต่ในขณะเดียวกัน ยังคงมีการอนุรักษ์พันธุ์ปูม้าไว้ เพื่อรักษาพันธุ์ปูม้า และยังสามารถประกอบอาชีพประมงปูม้าต่อไปได้